สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้พบกับคูคันแทนา วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำไข่เค็มเบื้องต้นครับ มาเชิญรับชมรับฟังได้นะครับอ่ามาดูใกล้ๆครับ มาดูวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบก็คือ ไข่เป็ดนะครับ ไข่เป็ด ไข่เป็ดก็คือเป็ดที่เราเลี้ยงนะครับอ่าที่เคยบอกมาแล้วครับ เก็บได้เต็ม อ่าหนึ่งแผงเราก็จะมาทำไข่เค็มสอง เกลือเกลือนี้ต้องเป็นเกลือเม็ดใหญ่นะครับ อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งขันพอดีเนี่ย อ่าเพื่อที่จะไป ต้มกับน้ำนะครับอ่าเสร็จแล้ว โถอันนี้โถสำหรับบรรจุอ่าแช่ อ่าเราจะแช่ไข่นะครับ อ่าวันนี้มาดูวิธีขั้นตอนในการทำนะครับ อันดับแรกนะครับเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ เราจะผสมเราจะต้มเกลือนะครับ ต้มเกลือกับต้มน้ำโดยจะเอาเกลือหนึ่งขันแล้วก็ น้ำสามขันนะครับเป็น อ่าสามส่วนหนึ่งนะครับเทลงไปอ่า นะครับ อ่า เราเทไป นะครับเกลือหนึ่งขัน อ่าเราก็จะต้มเกลือหนึ่งขันแล้วก็ น้ำหนึ่งสามขันนะครับ อ่าเรานับไปเลย หนึ่งนะครับ อ่าหนึ่งขันไปแล้วนับไปด้วยนะครับ สองอ่า สองนะครับ เกลือจะมีขี้ฝุ่นเล็กน้อยนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้มแล้วค่อยคัดออก สามอ่า ทั้งหมดสามนะครับสามส่วนหนึ่งนะครับสามส่วนหนึ่ง แล้วเราก็จะนำมาตั้งหม้อ ครับ ครับ เราก็จะตั้งน้ำ เพื่อที่จะต้มนะครับเปิดไฟ แล้วก็ ปิดฝานะครับ ให้น้ำเดือด หลังจากต้มน้ำไว้แล้ว เราก็นำไข่มาทำความสะอาดโดยการล้างนะครับ ล้างให้สะอาดแต่ละฟอง นะครับ ล้างเสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้า เช็ดให้แห้งนะครับ เช็ดให้แห้งเสร็จแล้วเราก็จะนำไข่ทั้งหมดไปตากแดดไว้นะครับ ตากแดดไว้ประมาณสักสิบถึงยี่สิบนาที เสร็จแล้วเราก็มาดูน้ำที่เราต้มไว้ เดือดพอประมาณ สิบถึงสิบห้านาที เราก็ปิดไฟนะครับรออีกประมาณ ให้น้ำเย็นนะครับก็ประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมง นะครับเสร็จแล้วเราก็จะต้องนำไข่ที่ตากแดดไว้นั้น เอามาใส่เตรียมใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ ก็คือใส่โถพลาสติกนะครับ โถพลาสติก นำมาวางเรียง เบาๆนะครับกัน กระแทกกันไข่แตกนะครับ แล้วก็ใส่ไป พลาสติกเล็กน้อยสำหรับไข่นี้ เราก็จะ แช่ไว้โดย เอาน้ำเกลือนะครับที่เราตั้งตอนนี้เย็นเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาเทน้ำเกลือนี้ใส่ ใส่ลงไปในโถนะครับ อันนี้ไข่ ทั้งหมดแผงหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำเกลือ ที่น้ำเย็นแล้วเทลงไปเลยนะครับ แช่ไว้ประมาณ สองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์แล้วก็ จับ ออกมารับประทานได้ปิดฝาให้สนิทนะครับสำหรับ ความรู้ ขั้นพื้นฐานง่ายๆการทำไข่เค็ม ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ กับคูคันแทนาด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ